ตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้ว
2 ปีที่แล้วนะ
ใช่ครับเพิ่งมีโอกาสได้เลิกมาออกอากาศในเมื่อวานนี้ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับ feedback ตอนแรก
ก็ขอบคุณทุกการต้อนรับแล้วกันครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการดูย้อนหลังหรือว่าการดูสดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เราดีใจมากที่แบบ หลายๆคนก็บางครั้งซึ่งแบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้เปิดทีวีมาค่อนข้างนาน แต่ว่าก็มาดูเรื่องนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณก็ มันจะเพิ่มความสนุกเพิ่มไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องนี้ครับ ผมก็ ตอนถ่ายก็สนุกมากๆ
เรียกว่าการทำงานของพี่ยูโรที่มีการร่วมงานกับต้นต่างค่ายอื่นๆก็ทำให้แฟนๆจากเรื่องขออนุญาตพูดถึงเรื่องชาย
ครับ
ก็มาติดตามมีมากขึ้นเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะดีใจที่เราเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสไปเล่นซีรีส์เรื่องอื่นมาเนาะแล้วเราก็กลับมาทำ มาออกอากาศของทางละครช่อง 7 HD เรา ก็ขอบคุณมากๆที่ยังให้การต้อนรับแล้วก็กลับมาเขาเรียกว่าตามมาดูละครของเราครับ ก็ดีใจมากๆครับ